สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับ4ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผมเนาะ วันนี้เสียงเช้าๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเช้าๆนะครับผมเนาะเสียงก็จะแตกๆใหญ่ๆสำหรับแนวทางของเราก็นะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับพี่ๆมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะ ก็ของเรานะครับพี่ฮานอยกาชาดนะครับ เมื่อวานผมให้9กับ3นะครับผลที่ออกนะครับ8 4 6กับ2 6นะครับพี่ นะครับเนาะของเราให้9นะครับเนาะ กระดกหัวหมดเลยนะครับก็หลุดไปนะครับพี่ น้อยพิเศษให้1กับ4นะครับผลที่ออก9 8 5 9 7นะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้แนวทางไม่มาเลยนะครับพี่ ส่วนฮานอยปกตินะครับ82กับ82นะรูด8นะครับ ผลที่ออกนะครับ211กับ18นะครับพี่ๆของเรา18ไม่มีเนาะใครรูดที่8นะครับเข้าไปที่18นะครับมาสายรูดนะครับรอบนี้ ฮานอย VIP ให้2กับ6ผลที่ออก9 8 8 5 7นะครับ รอบนี้ก็ไม่มานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับมาแค่รอบเดียวเนาะก็คือสายรูดในรอบฮานอยปกตินะครับ ส่วนแนวทางของวันที่4นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับ ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมเด็กต่ำกว่า18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ สำหรับพี่ๆนะครับสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอในคลิปนี้ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลข1กับเลข5นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลข1 1 2 1 4 1 6 5 2 5 4 5 6นะครับ3ตัวให้ไปที่5 1 4นะครับ ส่วน ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษได้เลข4กับเลข0นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข0 05 07 09 45 47 49นะครับ3ตัวให้ไปที่407นะครับผม นะครับ05 07 49นะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนฮานอย ปกตินะครับ ฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข0กับเลข6นะครับพี่0กับ6เนาะ รูดไปที่เลข6 6 1 6 7 6 8 0 1 0 7 0 8นะครับ3ตัวให้ไปที่068นะครับ นะครับ61 68 07นะครับพี่ๆ ส่วนในรอบ VIP นะครับ VIP ผมได้เลข7กับเลข3นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข3 35 37 38 70 75 78นะครับ3ตัวให้ไปที่7 3 8นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนวันนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ให้การสนับสนุนเนาะเข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ